โพสต์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไพรัตน์ ทองแก้ว ผู้อำนวยการ
งานทอดกฐินสามัคคีมหากุศล ประจำปี 2568 ณ วัดศรีสุทธาวาส ตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสุเทพ ประยูรพิทักษ์ หรือพี่อี๊ด ศิลปิน นักร้อง นักแสดง มาร่วมงานกฐินสามัคคีมหากุศล ประจำปี 2568 ณ วัดศรีสุทธาวาส ตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี คุณสุเทพ ประยูรพิทักษ์ หรือพี่อี๊ด ศิลปินดารายุค 90 มาร่วมทอดกฐินสามัคคีมหากุศล ประจำปี 2568 ณ วัดศรีสุทธาวาส ลพบุรี มีทั้ง FC ศิษยานุศิษย์ประชาชน เข้าร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีมหากุศลอย่างคับคั่ง เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ในบรรยากาศพิธีทอดกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี 2568 ณ วัดศรีสุทธาวาส ตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ได้มีกระบวนแห่กฐินรอบอุโบสถยาวเป็นกิโล โดยมีดารานักร้องยุค 90 ชื่อดังเข้าร่วมพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ นายสุเทพ ประยูรพิทักษ์ หรือพี่อี๊ด ดารานักร้องยุค 90 ได้เดินทางมาร่วมพิธีกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี 2568 ณ วัดศรีสุทธาวาส จังหวัดลพบุรี โดยมีพระครูใบฎีกาธีรพงษ์ ธีระวังโส เจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสเป็นประธานสงฆ์รับองค์กฐินในครั้งนี้ การทอดกฐินสามัคคีมหากุศลในครั้งนี้ ปัจจัยเพื่อนำมาบูรณะซ่อมแซมพื้นกระดานบนศาลาการประเรียน และสมทบเข้ากองทุนช่วยเหลือศพผู้ยากไร้ ในบรรยากาศโดยทั่วไป มีทั้งโรงทานตั้งอยู่ในบริเวณงานอย่างคับคั่ง นายสุเทพ ประยูรพิทักษ์ หรือพี่อี๊ดเป็นดารานักร้องสายบุญอีกท่านหนึ่ง ที่ใช้เวลาว่างจากการแสดงออกมาทำบุญต่างจังหวัดบ่อยครั้ง และในครั้งนี้ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญงานกฐินสามัคคีมหากุศล ประจำปี 2568 ณ วัดศรีสุทธาวาส ตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีของเราอีกด้วย โดยมีพี่น้องชาวตำบลพรหมมาศและพี่น้องประชาชนใกล้เคียงเข้ามาร่วมงานและให้การต้อนรับกันอย่างคับคั่ง การทอดกฐินเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ บุญทอดกฐินมีอานิสงส์มหาศาล ทั้งผู้รับและผู้ให้ เป็นการนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างต่ำ 5 รูป แล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ทั้งนั้นเป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐิน คำว่ากฐินแปลว่า สะดึง หมายถึงไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึง มีรูปสี่เหลี่ยม และรูปวงกลม เมื่อขึงผ้าด้วยสะดึงแล้วจะทำให้เย็บผ้าได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกความหมายหนึ่งนั้น หมายเอาผ้าจีวรที่ถวายแด่พระสงฆ์ที่อยู่ประจำอารามจนครบพรรษา การทอดกฐินหมายถึงการน้อมนำผ้าจีวรมาวางทอดลง เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มิได้เจาะจงแก่รูปใด เทศกาลทอดกฐินจะเรียกอีกแบบหนึ่งคือฤดูกาลเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระภิกษุ โดยในอดีตกาลยุคต้นที่พระพุทธศาสนาเริ่มบังเกิดขึ้น ผ้าที่ภิกษุได้มานั้นเป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของ หรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เช่นผ้าห่อศพในป่าช้า หรือผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามกองหยักเยื่อที่เป็นเช่นนี้เพราะผ้าในยุคนั้นเป็นของมีค่าหาได้ยาก การที่ภิกษุแสวงหาผ้าที่ไม่มีผู้หวงแหนนำมาใช้นุ่งห่ม จึงแสดงถึงความสันโดษมักน้อยของนักบวชผู้มุ่งแสวงหาทางหลุดพ้น อีกประการหนึ่งจะได้ไม่เป็นที่หมายปองของพวกโจร จะได้ไม่ถูกขโมยหรือถูกโจรปล้นชิงไป เพราะผู้คนในสมัยนั้นรังเกียจผ้าผุปะหรือผ้าเก่าๆถือว่าเป็นผ้าเสนียดจึงไม่มีใครอยากได้ แต่มาภายหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอนุญาตให้พระภิกษุรับผ้าที่คหบดีนำมาถวายได้ เนื่องจากหมอชีวกได้กราบทูลเพื่อที่จะถวายผ้าแด่พระภิกษุ เพราะเห็นว่าพระภิกษุทั้งหลายมีความลำบากในการแสวงหาผ้าเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นการถวายกฐินคือการถวายผ้าจีวรนั่นเอง การทอดกฐินเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนอย่างหนึ่ง นิยมทำกันตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงกลางเดือน 12 การทอดกฐินเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธที่ศาสนิกชนปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 2,500 ปี กำเนิดขึ้นเมื่อครั้งที่ภิกษุชาวเมืองปาทยะรัฐออกจากทางไกลเพื่อไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณวัดเชตวัน พระภิกษุเหล่านั้นมีจีวรที่เปรอะเปื้อนเปียกชุ่มและเปื่อยขาดด้วยความเก่า พระบรมศาสดาจึงทรงมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุอยู่จำพรรษารับผ้ากฐินได้หลังจากออกพรรษาเพื่อนำมาผลัดเปลี่ยนผ้าเก่า ประเพณีทอดกฐินนั้นได้เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งนั้นและสืบทอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน